กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
อ่ะ วันนี้มาแปลกเฟดมาจากด้านข้าง
ใช่ วันนี้เฟดจากด้านข้างเลย
<laughs> ลูกเล่นใหม่
ใช่
นะครับโอเคครับเดี๋ยวนะครับอยากพูดคุยอะไรก็คือโทรกันเข้ามาครับที่นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้านะครับ
ครับผม เอสเอ็ม
แล้ว
เอส นะครับ สี่หกเจ็ด แปดเก้าเก้าเก้า
อ่ามีสายเข้ามาอะไรหรือยังเดี๋ยวก็คือขึ้นมาเลยอ่ามีอะไรบ้างครับ เอส เอ็ม เอส นี่วันนี้ทำไมเอส
เอสเอ็มเอส
เอ็ม เอส ในนั้นไม่ค่อยมีเลย นะฮะ
มีเหมือนกันพี่แต่ผมดูไม่ทันเมื่อกี้เหมือน
นะฮะก็คือถามกันสักนิดนึงนะครับลองมาถามกันสักนิดนึงว่าจักรยานควรที่จะอยู่บนท้องถนนกันหรือเปล่า
อ่ามี
นะครับ
อ่าใครเสนอความคิดเห็นมาได้นะเกี่ยวกับจักรยาน
น่าเสนอกันมาได้ฮะ
ครับผม
คือน่าสงสารนะจะไปถนนลาดพร้าวช่วงไหนรถติดน้อยที่สุด
โอ้โห ช่วงกลางคืนครับ <laughs> ดึกดึก
ประมาณนะครับผมบอกนะครับช่วงหลังเที่ยงคืนจนถึงประมาณตีสองเท่านั้นเพราะหลังจากนั้นนะพอตีสามปุ๊บนะครับแม่ค้าเริ่มออกมา
ใช่
ติดกันอีกครับนะฮะ นะฮะ
Honda Odyssey ครับปีสองพัน อ่า Honda Odyssey สองพันสองครับปีเก้าห้า
นะฮะ
เก้าเจ็ด กับ Proton Exora เครื่องพันหกครับปีศูนย์แปด
อืมอันไหนน่าใช้กว่ากัน
ถูกครับจะเลือกควรเลือกตัวไหนดีครับ
คือมันคนละมันคนละคลาสกันเลยอะ
ใช่
Odyssey นี่ต้องถือว่าเป็นคลาสสูงสุดนะครับของรถ ของที่เรียกว่ารถ station wagon นะครับ
Odyssey ใช่ถึงแม้เป็นปีเก่านะพี่
Odyssey เป็น ใช่หรือเป็น เอ็ม พี วี ปีเก่านะครับมันคือคลาสมันของ Odyssey นะครับมันเท่ากับ Alphard ทุกวันนี้นะครับ
Odyssey นะพี่
Odyssey กับ Alphard เท่ากันนะครับคลาสเดียวกันนะครับ
อืม
นะครับ นะฮะอย่าอย่าไปมองว่ามันกระจอกนะครับ Odyssey นี่ถือว่าเป็นพรีเมียม นะครับ เอ็ม พี วี ของ Honda เลยนะครับถ้าพูดในแง่ของนะครับซื้อมาใช้งานจริงๆแน่นอนครับเจ้า Odyssey เนี่ย
ตัวปีเก้าห้านะครับ
อ่า
เก้าห้าถึงเก้าเจ็ดนี่แหละ
นะครับตัวเนี้ยโอเคมันได้รถปีเก่า
แต่
แต่คุณมีอะไรที่มันสามารถใช้กับ Honda ได้ทั้งหมด Accord ได้ทั้งหมด
อ๋อตัวตัวนี้ใช้กับของ Accord ได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะครับ
ผมจะกระซิบที่ผมก็มองอยู่วันตัวเนี้ย
ใช่ไหมนะฮะ
ใช่มันรถมันค่อนข้างที่จะสวยอยู่เหมือนกัน
นะครับแล้วก็โครงเครื่องอะไรนะครับก็คือมันก็ใช้กับตัว Accord ไอ้ตัวไฟท้ายสามเหลี่ยมอะไรทั้งหมดเลยตัวเครื่องยนต์สองพันสองเนี่ยนะครับส่วนโปรตอนอาโปรตอนเนี่ยนะครับ
อืม Exora
นะครับ มันมีความกระทัดรัดเพราะเนื่องจากมันเป็น ถ้าไซส์ของมันเนี่ยพอเทียบกันแล้วก็คือมันไม่ถึง Stream นะ Stream ใหญ่กว่านะ Stream ยังมีศักดิ์ศรีมากกว่า ตัวนี้ก็คือมันอยู่ระหว่างตัวต้องบอกไงอะ จะบอกบอกว่าเป็น Step Wagon ก็อาจจะใช่ แต่ Step Wagon ก็ยังสูงกว่าอยู่ดีในเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับแต่เจ้าโปรตอนตัวนี้ก็คือมีข้อดีก็คือมันได้รถใหม่
อืม ได้รถปีใหม่
ปีใหม่แต่ราคาถูก แต่มันก็มีข้อเสียที่มันบริโภคน้ำมันไร้สาระมาก ต้องติดแก๊สอย่างเดียวครับเติมน้ำมันไปตายครับไม่รู้ว่ามาเลเซียเป็นเศรษฐีน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้มันถึงทำให้รถกินน้ำมันได้ขนาดนั้น
แล้ว น้ำมันประเทศเขาถูกพี่
นี่นะฮะ
แล้วตัวโอดิซี่ปีสองพันสองกินน้ำมันไหมพี่
เอ่อถือว่ากินแต่ยังมีเหตุผล ด้วยอัตราเร่งของมันที่ค่อนข้างดี
อืม
นะครับของมันที่มันค่อนข้างดีผมบอกเลยครับว่า มันมีข้อดีก็คือมันมีอะไหล่ที่มันสามารถ support ได้ทั้งอะไหล่ใหม่อะไหล่เก่ายังมีอยู่
อะไร ใช่ แล้วถ้าส่วน
นะครับ
body เนี่ยเชียงกงค่อนข้างเยอะญี่ปุ่นนิยมโอดิซี่ใช่
ใช่ไหมโอ้โหเดซี่เต็มเมืองครับ
ใช่
นะครับที่ญี่ปุ่นนี่ต้องถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับในกลุ่มของตัวอ่า station wagon นะครับ
ครับผม
นะฮะ
รถดึงซ้ายทำยังไงดีครับพี่ฝัน
ตั้งศูนย์ล้อครับ <laughs>
รถดึงซ้ายตั้งศูนย์ล้อเลย
ไปตั้งศูนย์ล้อกันครับ
อันดับแรกเข้าตั้งศูนย์
อันดับแรกเข้าเช็คศูนย์ล้อกันนะครับและผมคิดว่านะครับ อันดับตามต่อมานะครับ ลูกหมากปีกนกล่าง
ครับผม
หมดอายุครับ มันถึงดึง
หมดอายุมันถึงดึงเพราะถ้ารถเดิมๆมาปกติเนี่ยไม่มีอาการต้อง
ใช่ <coughs> ไม่ดึงครับ
ต้องมีอะไรที่
ผมบอกได้เลยไปถึงตั้งศูนย์ล้อเดี๋ยวเขาก็ต้องบอกว่า
เห็นเขาจะเห็น
ลูกหมากปีกนกล่างล้อมันจะขยับได้คือกักกักนะครับนะฮะมันเรื่องของธรรมดาอ่ะมีสายอะไรเข้ามาไหมครับ
ใช่
เฮ้ยนายกและคสชสู้ๆนะครับโอเคครับสู้ๆจริงๆครับนะครับ เรียกสายหน่อยอ๋อนะฮะศูนย์ แปด เก้านะครับแปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้าครับ
ครับผม
นะฮะโทรกันเข้ามาได้เลย
พี่ฝันอยากพูดคุยนะครับ
นะฮะโทรกันเข้ามาคุยเลยอ้าวมีอะไรอีกไหมในตัว S R นะ
มีโอ้ เอส เอ็ม เอส มีเยอะพี่ไม่ค่อยได้ตอบ
นะครับ นะ เอสเอ็ม
อ่า
เอส นะครับก็คือเข้ามาได้นะครับที่ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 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 นะครับนะฮะที่วันนี้วันนี้มีถ่ายทอดสดอะไรป่ะเนี่ย
ดึ ไม่รู้เหมือนกันพี่เงียบจ้ะ
นะเงียบมากเลยนะครับเห็นบอกว่ามีแข่งขันใช่ไหมที่สนามช้าง
อ่า ใช่วันนี้
ไม่แน่วันนี้นะฮะ
วันนี้มีการแข่งขันรถยนต์
เขาเรียกว่าซูเปอร์ซีรีส์
ใช่
ต้องถือว่า เป็นการเปิดเปิดฤดู
Thailand Super Series เปิดฤดูกาลครับ
นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดผ่าน
ใช่
ผ่านดาวเทียมไม่รู้ช่องไหนก็ไม่รู้
แล้วเป็น รายการแข่งขันใหญ่ด้วย
นะฮะนะฮะก็อาจจะมีก็อาจจะมีถูกดึงดึงไปพอสมควรสำหรับ
ถูกต้อง
นะฮะต้องพูดครับว่านะครับว่าการ จะถามปัญหาอะไรนะครับถามมาได้อย่างเต็มที่ครับไม่ต้องมาเกรงใจอะไรใครทั้งนั้นนะฮะนะครับ
ส่วนใครที่เพิ่งเปิดช่องมาดูเห็นเราสองคน <laughs> ไม่นั่งคุยกันสองคน
รถประเภทหลุดจำนำถ้าเราซื้อมาจะถือว่าเป็นรถถูกต้องไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ใช่เพราะรถหลุดจำนำจะไม่มีเล่มมา
ใช่ นะครับ
มีแค่สำเนาต่อทะเบียนได้อย่างเดียว
ใช่ไหม
ใช่
นะฮะก็ถือว่าคุณขายอะไรไม่ได้
ถูกต้องแล้ว
หมู่นี้เยอะนะผมเห็นใน
แล้ว
Facebook อะ
แล้วอยู่ที่ดวงด้วยพี่
ครับ
ซื้อมาสมมุติเจอที่เขาแบบไม่ผ่อนก็สบายตัวไปก็คือคุณใช้ไปต่อทะเบียนได้
อืม อือฮึ
แต่ถ้าคุณเจ้าของรถเนี่ยยังติดค่างวดอยู่ด้วยเอามาจำนำอีก
อืม
ไฟแนนซ์ก็ต้องมาตามรถ
เออ
เพราะรถอยู่ที่ไหนเขาต้องตามที่คนนั้น
เออ
เขาต้องตามหาตัวรถอยู่แล้ว
แล้วเขาตามได้ไหมเคยไหมตามได้นะ
แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนที่ซื้อเอา <laughs> ถ้าตรงๆเลยพี่ส่วนใหญ่คนที่ซื้อก็ เอาไปใช้เกี่ยวกับพวกผิดกฎหมายอยู่แล้ว
เออนะฮะ
พวกนี้ส่วนใหญ่เปลี่ยนทะเบียนเปลี่ยนอะไร
เออนะฮะหุ่นนี้เยอะแยะมากเลยนะครับ
ถ้าคนถ้าคนจะซื้อมาใช้ไม่สนับสนุนครับ
ไม่สนับสนุนนะครับนะไม่สนับสนุนนะครับรถหลุดจำนำไม่สนับสนุนเพราะผิดกฎหมายทั้ง
แน่นอน
นะฮะทั้งทางแพ่งและอาญา พูดตรงๆเลยก็คือเหมือนกับนะครับ
ครับผม
ลักทรัพย์อะเอามาขายให้กับคุณนะ
ใช่
นะฮะนะฮะ
อ่ะ
อ่ะมีอะไรไหมครับมีสายอะไรเข้ามาไหมอ่ะนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้าวันนี้เป็นอะไรวันนี้นะฮะ
อ่ะพี่ฝันเอส
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังเยอะแยะอยู่เลย
เอสก่อน เอาที่ค้างไว้ก่อนพี่ เอส เอส ดึงสายวัดน้ำมันเครื่อง
ครับ
อ่าตัวโคโลโดตาสองชั้นนะครับปีสองพันหกออกมาปรากฏว่าน้ำมันติดขึ้นมา
อือฮึ
หารอยรั่วไม่ก็ไม่มีน้ำมันมันหายไปไหนครับ
เดี๋ยวต้องถามเลยนะฮะ
รถไม่ค่อยได้วิ่งเดือนหนึ่งวิ่งแค่สองครั้ง
อือฮึ
ช่วยตอบทีโคโลราโด มีไม้น้ำมันติดแค่ปลายไม้
อืม
เดือนหนึ่งวิ่งแค่สองครั้ง
อือฮึ ต้องดูก่อนครับอันแรกเลยนะครับ แหวนครับ เพราะว่าไอ้พวกที่รถที่ไม่ค่อยได้วิ่งเนี่ยนะครับ แหวนตายครับแหวนลูกสูบตาย
อ่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วอาการเป็นไงพี่ถ้าแหวนลูกสูบตาย
แหวนลูกสูบตายคือสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยจะมีควันขาวๆออกมาท้ายๆค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ไม่ถึงกับโกแบบ
แบบ
แบบแบบอะไรอะแบบอ่า แกนเทอร์โบ
อืมแบบเทอร์โบรั่วว่าง่ายๆ
แบบเทอร์โบรั่วไม่ใช่แบบนั้น
แบบไม่ไม่ได้ขายไก่
อ่าเพราะฉะนั้นคือเวลาห้องเผาไหม้มันกวาดไม่หมดแหวนมันกวาดไม่หมด ไอ้น้ำมันเครื่องที่มันถูกดันขึ้นมาเพื่อที่มาหล่อเรือมันก็ถูกเผาไหม้ออกไป
มันก็ระเหย เผาไหม้ออกไป
นะครับ ใช่ไหมฮะ รถที่ไม่ค่อยได้ใช้นี่อันตรายกว่ารถที่ใช้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการแหวนตาย
ใช่
นะครับ
รถรถรถที่จอดนี่ส่วนใหญ่
นะครับแหวนลูกสูบตายนะครับอันตรายมากนะครับ
จะโทรมเหมือนกัน
แล้วส่วนใหญ่นะครับมักจะสตาร์ทเครื่องเนี่ยนะครับจะได้ยินเสียง น็อกตอนแรกๆทันทีเลยไอ้แหวนตายก็ก็เลยแม้กระทั่งรอบเดินเบานะครับ
ก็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  อืม อ่ะ เอส เอ็ม เอส หน้าจอเลยครับตอบสดๆเลยดิ
ครับผม
คิดยังไงกับคนที่จอดรถซื้อของแล้วต้องให้แม่ค้าเดินเดินเอามาให้ชัวร์ ถ้าอย่างนี้ชัวร์
เอามาละสายนี้นะเอาสายก่อนคุณจิรศักดิ์ครับ
มีสายมา
ครับ
สวัสดีครับ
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 ครับผม
ชมรายการนี้บ่อยไหมครับถามก่อนครับ
เอ่อผม กำลังดูรายการอยู่ครับ
ครับผม
ครับผมชมรายการนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
ครับผม
พยายามดูจะได้มีวันเดียวครับ
ครับ ครับ
อ๋อฮะ
มา
น่าจะมีสักสองวันครับ
อยู่
อ๋ออยากให้มีสักสองวัน
อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ครับเสาร์อาทิตย์ยังดีครับ
ครับผมแต่ก่อนนี้เคยมีอยู่ครับจันทร์ถึงศุกร์ครับพอแก่แล้วครับไม่ไหวครับเหนื่อย
ครับ ครับ
เลยขอเป็นสักอาทิตย์ละวันจริงๆปุ๊บ
อ๋อครับสักสักสองวันน่าจะดี
ครับผม
มีมีปัญหาสอบถามนะครับ
ครับผมสอบถามได้เลยครับ
ครับผม
คือ อ่ารถโซโลนาโตโยต้าโซโลนาเนี่ยเคยใช้น้ำมันเก้าห้าใช่ไหมครับ
เก้าหนึ่งก็ได้ครับไม่ต้องเก้าห้าหรอกครับ นะฮะ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เก้าหนึ่งเลยครับ
คือในในคู่มือไม่ไม่ได้ว่าอย่างนั้นก็เลยกลัว
ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเป็นคู่มือครับคือรถตัวนี้มันสามารถปรับตั้งความแก่อ่อนของ
มีปัญหา
ของไฟ
ของไฟได้นะครับแล้วเครื่องยนต์ของมันเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์จ่ายตลาดนะครับ
อ๋อ
ห้า เอ ใช่ไหมเครื่อง
ครับ
หนึ่ง
ใช่
ครับ
จุดห้า ห้า เอ เอฟ อี นะครับเพราะฉะนั้นคือไม่จำเป็นต้องเลยครับใช้แก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งได้เลยครับไม่มีปัญหา มีปัญหามากระทืบผมที่สถานีได้เลย
ต้องต้องปรับเครื่องไหมครับ
นี่ไง
ผมยอมรับเลยอ่าผมเอาเงี้ยนะฮะ
คือคือต้องต้องปรับเครื่องไหมครับให้ช่างเขาทำ
ก็คือให้ให้ปรับไฟให้อ่อนลงนิดหนึ่งถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยที่เข้ามาลองขับก่อนครับ
ลองเติมแล้วขับก่อนถ้า
ลองเติมแล้วขับเลยครับแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งเติมไปเลย ถ้าเกิดเร่งแล้วไม่มีเสียงแก๊ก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 
ครับ
ไม่ต้องไปตั้งไฟอะไร
ไม่ต้องมาตั้งไฟใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
แต่ถ้า
โอ
นะฮะ
เร่งแล้วรู้สึกว่าตอนเร่งมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก
้ครับครับ
อ่าถ้าเกิดตอนเร่งมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กขึ้นมานะคืออาการเสียงน็อกนะครับก็ไปให้ช่างเขาปรับไฟให้อ่อนลง
อ๋อ
นะครับ
ครับ
นะครับ โอ้โหอย่าว่าแต่แก๊สโซฮอลเก้าห้าเลย
อียี่สิบ
อี ยี่สิบ ยังใช้ได้เลยผมบอกเลย
อ๋อครับเป็นเป็นความเข้าใจผิดแล้วครับทั้งเรื่องที่มี
นะฮะ
มีรถคันนี้มานานแล้วครับ
ใช่ครับ ครับผม
ใช้ได้เลยครับ
นะฮะสมัยก่อนผมพูดตรงๆนะตอนที่ยังไม่มีแก๊สโซฮอลเนี่ยนะครับ
ครับอีก ครับ
รถเพื่อนผมเนี่ยสมัยตอนที่ยังมีเบนซินแปดเจ็ด รถเพื่อนผมนะครับโตโยต้าโซลูน่าตัวนี้แหละครับที่คุณพี่ใช้เนี่ยก่อนที่เป็นไฟท้ายหยดน้ำ จูนจนไปใช้น้ำมันแปดเบนซินแปดเจ็ดได้อะ แล้วก็ขับสบายๆไม่เห็นอะไรถูกกว่า เบนซินเก้าหนึ่งถูกกว่าเบนซินเก้าเจ็ดตั้งเยอะ
แต่ถ้าคุณพี่จะทำใช้ อี ยี่สิบ เลยก็เปลี่ยนสายน้ำมัน
ครับ
อ่าเปลี่ยนสายน้ำมัน นะครับเปลี่ยนสายน้ำมัน
ถ้าจะใช้อี
นะครับ
ยี่สิบ นะครับ
ถ้าจะใช้อี
รบกวน
ยี่สิบ ก็ใช้ได้ครับเพียงแต่ว่าต้องเปลี่ยนสายท่อทางเดินน้ำมันที่เป็นท่อยางเป็นท่อซิลิโคนทั้งหมดก็สามารถใช้ได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ ไม่ยากครับ
อ่า
มีอะไรสอบถามไหมครับ
อีกอีก
เชิญครับมีอะไรอีกเชิญเลยครับ
อีกคำถามหนึ่งครับ
สอบถามได้เลยครับ
ครับ
อีกคำถามหนึ่งนะครับ
ครับเชิญครับ
อ่าคือรถ Mighty X ที่เป็น cab นะครับ
ครับผม
ครับ
ไม Mighty X ที่เป็น cab ครับ
ครับผมเชิญเลยครับทำไมครับ
อ่าถ้าเราจะต่อใช้แอร์แอร์ตู้ ที่กระบะนี่ จะต้องจะต้องเพิ่มขนาดของ คอมเพรสเซอร์แอร์ไหมครับ
นี่แสดงว่าคือพี่ใส่ตัว carry carry ไว้ใช่ไหม
แคลรี่ บอย
ใช่ไหมครับใส่เป็น carry เอาไว้ใช่ไหมครับก็คือเป็นหลังคาไปข้างหลังใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมฮะ ถามว่าต้องต้องนั้นไหมแน่นอนครับ
ครับ
ต้องเพิ่มขนาดของคอมเพรสเซอร์
ต้องเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องเพิ่มขนาดของคอมเพรสเซอร์ไม่เพิ่มก็ได้แต่ไงก็คือก็ต้องเติมน้ำยาเพิ่มเข้าไปแต่มันไม่เย็น
ใช่
นะครับ
มันโอกาสโอกาสที่รถติดจะเย็นไม่ฉ่ำมีสูง
มันไม่ฉ่ำ อ่ามันไม่ฉ่ำแน่นอนต้องเพิ่มขนาดของตัวคอมเพรสเซอร์ขึ้นไปอย่างน้อยสองเบอร์เลยล่ะ นะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่าใช้จ่ายผมไม่แน่ใจจริงๆมันอยู่ที่ว่าพี่ไปหาคอมเพรสเซอร์เนี่ยได้ในราคาเท่าไหร่ กับไอ้ท่อที่มันยาวเฟื้อยเลยอ่ะ
ใช่
เพราะพี่ต้องต่อถอท่อเนี่ยที่มันยาวเฟื้อยเนี่ยลงไปใต้ท้องรถอ่ะแล้วก็งัดขึ้นมานะครับแล้วก็เพื่อเอามาใส่ที่ไอ้ไอ้ไอ้ตัว
ครับ
Carryboy เนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมว่านะฮะมี หมื่นห้าถึงแน่นอนเพราะพี่ต้องมีตู้ลอยอีกจริงไหมครับ
ครับครับมีตู้ครับ
ใช่ไหมฮะ มีตู้อยู่ไหมครับ
ไม่ไม่มีครับคืออยากจะ
อ่าไม่มีตู้แล้วปัจจุบันนี้ตู้ลอยเนี่ยมันหายากมากเลย
เรียนปรึกษานี่แหละ
นะฮะคงต้องไปให้เขาทำกันเลยล่ะ
อ๋อ ไม่มีครับ
มีค่าใช้จ่ายประมาณสองหมื่นนะครับ นะครับหมายถึงว่านี่คือระบบใหม่ทำใหม่นะ
อ๋อ
ทำระบบใหม่ทั้งหมด
ทำระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ นะฮะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับนะฮะ
เดินท่อ
อ๋อครับ
เดินท่อ
ตู้แอร์ใหม่ข้างหลัง
นะครับเราไปข้างหลังอะไรเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
นะพวกแล้วก็พูดง่ายตู้อะสมัยนี้ตู้ลอยมันพี่ไปหาที่ไหนอะ นอกจากพวกร้านที่เป็นรถตู้
แต่ร้าน แต่ร้านขายพวกอะไหล่แอร์ก็พอมี
อ่าร้านอะไรแอร์เก่าๆจะมีใช่ไหมพวกตู้แอร์ถ้าอย่างนั้นก็คือพี่ก็ต้องไปหาอ่าเป็นตู้แขวนนะนะครับตู้แขวนก็อยู่ประมาณสักสี่พันคอมเพรสเซอร์อยู่ประมาณสักสี่พันห้าถึงหก
ใช่ พวกตู้ลอยตู้แขวน
ครับ
ถึงห้าพันห้าผมบอกว่ามีหลักหมื่นแน่นอนตัวสายยาวๆนี่ท่อหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทสองเส้น
แต่แล้วแล้วแต่อู่ด้วย
เออ
บางอู่อู่ทำแอร์บางอู่ค่อนข้าง
นะ
ครับ
ราคาสูง
ใช่ครับตอนนี้ปัญหาอีกว่าไอ้ตัวไอ้ตัวคอนเดนเซอร์ด้านหน้าเนี่ย ต้องเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นด้วยหรือเปล่า
ครับ คือรถรถรถคันนี้ที่ใช้อยู่นี่
ครับ
ประมาณสิบแปดปีแล้วครับ
นั่นแหละครับ
อืม
นะฮะ
แต่ว่า ใช้มานี่แอร์ยังไม่เคยเติมเลยครับยังเย็นฉ่ำ
อ๋อนะฮะมันก็ใช่ไงมันก็อยู่แค่ตรงนั้นมันอันนี้คือพี่ไม่ได้พูดถึงว่าแอร์มันไปข้างหลังใช่ไหมไม่มีใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ห้องแค่นั้นมันก็เย็นฉ่ำอะครับ
นั่นแหละครับ ก็เรียนปรึกษาว่า
ใช่ไหมครับ
ถ้าเพิ่มนี่มันจะมีปัญหาไหม
นะก็ลองไปปรึกษาร้านแอร์ดูครับแต่ผมบอกเลยเลยว่าตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยต้องเปลี่ยนแน่ๆคอนเดนเซอร์ก็น่าจะต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีท่อแอร์แล้วก็มีตู้แขวนนะครับ
ครับถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นพัดลมล่ะครับ
นะฮะ เปลี่ยนเป็นพัดลมแล้วจะดูดแอร์มาจากไหนอะครับ พี่ก็ต้องเคาะ
เป็นเป็นพัดลมหมายถึงว่าเป็นเป็นพัดพัดลมที่ใช้กับรถยนต์นี่ครับ
อ๋อข้างหลังจะไม่ใส่แอร์
ข้างหลังที่จะไม่ใส่แอร์ใช่ไหมครับ
คือ คือเวลาไปเที่ยวอยากจะให้คนนั่งข้างหลังเย็นด้วย
แล้วคือ
อ๋อ
ก็คืออยาก
ยังไงฮะ
ถ้า
แก้ปัญหาตรงนี้ครับ
อ๋ออยากแก้ปัญหาตรงนี้ถ้าจะให้ว่าต้องต้องใส่แอร์ทางเดียวครับ
ยังไงต้องใส่แอร์ครับ
เพราะถ้าพัดลมก็
ครับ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 
ไม่ต่างอะไรจากเปิดหน้าต่าง
นะ หรือไม่ก็พี่ก็ใช้วิธีแบบนี้ครับซื้อตัวอินเวอร์เตอร์ไอ้ที่แปลงไฟเป็นสองร้อยยี่สิบอะ
ครับ
นะฮะ แล้วพี่ก็หาไอ้ตัวพัดลมที่เป็นพัดลมไอน้ำอะ นะฮะพัดลมไอน้ำรู้จักไหมครับพัดลมไอน้ำอ่ะ
อ๋อ ครับครับรู้จัก
เสียบแล้วก็นั่นน่ะ นะฮะพี่ก็มีใช้ใช้ไฟด้วยในรถด้วยนะฮะขับไปพี่ก็มีพัดลมไอน้ำเป่าข้างหลังด้วยเย็นด้วย
อ๋อ ครับ
ดีไหมครับไม่แพงด้วย นะฮะอินเวอร์เตอร์ตัวประมาณสักสามพันได้ไหมสามสี่พัน
ตัวแปลงฮะ
ตัวแปลงไฟอ่ะนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
นะฮะ
คือวันนี้เห็นไม่มีคนโทรก็เลยถือโอกาส
ผม ได้
โหต้อง
โทร
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณครับโทรจากจังหวัดอะไรครับพี่
หาครับ อยู่จังหวัดมหาสารคามครับ
โอ้ไกลเหมือนกันครับ
รถคันนี้ใช้มาเกือบยี่สิบปีแล้วครับไมตี้เอ็ก
ครับผมโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ สภาพยังดีอยู่ครับ
เลยครับ
ไม่เคยชนไม่เคยอะไร
ครับผม
ก็แสดงว่าเป็นคนรักรถไงครับนะครับ
ครับ ใช้ได้ประมาณแสนกิโลต้นๆแสนไม่ถึงพันครับ
โอ้โห <laughs>
เครื่องดีมากครับ
ครับผม
เป็นเป็นคนรถคนมีอายุครับเจ็ดสิบกว่าแล้วครับ
ครับผม โอเคครับก็ขอให้อายุยืน
ครับผม
ครับครับ
ยืนแล้วกันนะครับคุณพี่ครับ
ครับ
มีอะไร
นะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โทรมาสอบถามอีกได้นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่าในมี เอส อาร์ เดี๋ยวระหว่างที่รอสายนะครับมีครับ Honda Freed นะครับจะมีการปรับโฉมใหม่ไหม
ปรับโฉมใหม่ ปลายปีนี้
Freed มันต้องปรับโฉมแหละ นะครับ เพียงแต่ว่าจะมันออกจะมาเป็น Freed หรือเปล่า
เมื่อไหร่ จะมาจะมา
นะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนคล้ายๆว่านะครับเหมือนกับคล้ายๆว่านะครับอาจจะไม่มี อาจจะไม่มีตัว Freed ที่ปรับปรับปรับโฉมอาจจะไม่มีอาจจะเป็นตัวอื่นแทนเลย นะฮะ
อ่ะมีสายเข้ามาครับ
อ่ะ
สวัสดีครับคุณกระจ่างครับ
สวัสดีครับคุณกระจ่างครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ครับผม
เสียงดังๆเลยครับฟังชัดแบบผมนะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับผมสอบถามได้เลยครับ
ครับผม
อ่าพี่กระจ่างช่วยปิดเสียงโทรทัศน์นะครับแล้วคุยกับเราในโทรศัพท์นะครับผม
อ่า
ครับผม
ครับผม สอบถามได้เลยครับพี่
เอ่อโตโยต้าโคโรนาเอ่อสามเมตรนะครับ
ครับผม
ครับผม
เกียร์ถอยหลังแล้วเวลาถอยแล้วมันกระตุก ช่วงเช้า ถอยไม่ไป
เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาครับ
ไม่ทราบเป็น โอโต้ครับ
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
ช่วงเช้าสอยรถไปเช็คน้ำมันเกียร์บ้างไหมครับ
ก็เปลี่ยนถ่ายแล้วครับล้างกองกองเกียร์ด้วย
ผมว่ามันไม่ใช่เช็คน้ำมันเกียร์แล้วครับ
ถ้า
มันหมดอายุแล้วครับ
หมดอายุเกียร์ถ้า
เกียร์มันหมดอายุแล้วครับ
ครับผม
นะครับตัวนี้คือท้ายโด่งใช่ไหมครับใช่ไหมฮะ
ท้ายท้ายโด่งครับ
เออท้ายโด่งวันนี้มาก็ยี่สิบปีแล้วครับเกียร์มันอายุไม่ถึงแล้วครับ นะฮะ นะฮะคงต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วครับ
เอ่อ ถ้าถ้าถ้าจะเปลี่ยนอ่าของ อ่าเชียงกงนี้สักประมาณเท่าไหร่ได้นะ
ไม่เกินหมื่นห้าครับ
ไม่เกินหมื่นห้านะครับ
ไม่เกินหมื่นห้า
เอ่อ ถ้างั้นก็ต้องรอเก็บตังค์ไว้ <laughs> เพื่อใช้ให้มันพังแล้วก่อนนะ
มันพังแล้วครับอันนี้ครับอย่างนี้ถือว่าพังแล้วครับ
ใช่
ครับผม
ไอ้ถ้าเกิดมันไม่เข้าแล้วเนี่ยถือว่าพังแล้วครับ
ไม่มันเข้าแต่ว่ามันมันมันไม่เดินนะครับ
มันหมายถึงว่าตอนนี้นะครับก็คือ อะไรนะครับ มันวิ่งไปข้างหน้าได้ไงครับแต่มันถอยหลังไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันมันเข้าแต่ว่ามันมันไม่ถอย ครับผม
นะฮะ
ต้องรอเครื่องร้อนสักนิดถึงจะถอยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละฮะ
เกียร์มันเริ่มเสื่อมแล้วเดี๋ยวมัน
เกียร์เกียร์มันเสื่อม
มันจะกินเวลาไปเรื่อยก็คือจากตอนแรกสตาร์ทแป๊บหนึ่งถึงจะถอยได้มันจะขยับเวลานานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น
อ่า นั่นแหละครับเกียร์ไอ้คือตัวแผ่นคลัตช์นะฮะมันหมดอายุแล้ว นะฮะ
ครับผม
นะครับแผ่นคลัตช์มันหมดอายุแล้วครับนะฮะตอนนี้เวลาเข้าเกียร์หนึ่งมันไม่กระตุกแล้วอะใช่ไหมขับแล้วมันรู้โอ้ยเกียร์เราทำไมมันนุ่มจังวะ นะฮะนั่นแหละครับ นะฮะเปลี่ยนนะครับบางทีไม่ถึงหมื่นห้าหรอกครับผมบอก
ครับผม
ใช่
ราคาเผื่อไป
ลองลองลองเช็คดูครับ
ลองเช็คไปครับเกียร์ออโต้ลูกนี้อยู่ประมาณที่ผมบอกครับอยู่ประมาณหมื่นสองถึงหมื่นห้า
ครับผม
นะครับสภาพดีๆปิ๊งๆเลยโอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ นะฮะ
สวัสดี
เปรียบเทียบนะครับเครื่อง สอง จุด สองจุดศูนย์
ศูนย์
กับ สองจุดสี่ ติด แอล พี จี หัวฉีด
โอเคไหม
เราโอเคไหม
ต้องหนะไม่ได้บอกว่ารถอะไร
รถอะไรฮะ
อ๋อถ้าเขาน่าจะบอกมาเพราะว่ามีแล้วแต่เราไม่ทัน
เออ นะครับผมอ่ะมีสายอะไรอีกไหมครับอ่ะมีอะไรไปแล้วเอาในนั้นก่อน
เอา เอส เอส ตอนแรกที่เราคุยกันค้างไว้พี่ปั่นจำได้ว่าเรื่องอะไรผมไม่จำไม่ได้
อะไร จำไม่ได้เบอร์บัตรบอกแบตเตอรี่ไง นะฮะสวิฟหนึ่งต่อสองใช้ดีไหมครับ
อ๋อ
แล้วแต่ชอบครับ นะครับก็ต้องถือว่า ก็ต้องถือว่าบอกว่าเป็นรถที่เป็นรถที่ยอดนิยมนะ
ใช่สวิฟเป็นรถที่ยอดนิยม
นะฮะ เพียงแต่ว่าผมพูดตรงๆนะวันนี้ก็คือมันมีรถมันตีราคากันอยู่
ใช่
คือเกิดใช้สวิฟเนี่ยมันมีตัวท็อปเนี่ยห้าแสนกว่า
อ่ะ
คุณอาจจะไปซื้อรถที่มันมี ขนาดและสมรรถนะดีที่รุ่นโลสุดก็ได้นะครับ
อืม
อ่ะคุณขวัญแหมชื่อเหมือนคล้ายๆผมเลยนะ
ใช่พี่ฝัน
สวัสดีครับคุณขวัญครับ สวัสดีครับคุณขวัญครับ เงียบกริบอะครับ นะฮะ
สายหลุดหรือเปล่า
สายหลุดหรือเปล่าสวัสดีครับคุณขวัญครับ สายหลุดแล้วมั้งนะฮะเชฟโรเลตวิ่งแสนโล
ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
รุ่นปีสองพันเก้า
นะครับ ตรวจเช็คหมดเลยนะครับ ของเหลวทุกอย่างที่มีอยู่ในรถถ่ายทิ้งหมด
ใช่
นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือตรวจเช็คในส่วนของตัวเชฟโรเลตตัวนี้ ไม่รู้ตัวไหนไม่รู้นะครับปีสองพันเก้า ปีสองพันเก้าเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้บอกว่า
น่าจะเป็นพวก อาร์ วี โอ หรือเป็นอะไรเงี้ยนะครับ
แต่แต่สองพันเก้ามันมีทั้งเบนซินทั้งดีเซลนะใช่ไหมเขาไม่ได้บอกเรา
ใช่ นะครับตัวปีสองพันเก้าจะเป็น อาร์ วี โอ หรือเปล่าหรือนะคือต้องดูตัว สายพาน timing หรือโซ่ timing ด้วยว่าต้องเปลี่ยนหรือเปล่าคือแสนกิโลแล้วมันเสี่ยงเหมือนกันครับ
ใช่
นะฮะ อ่ะมีคุณครับบุญ คุณบุญเพ็งครับสวัสดีครับ
บุญเพ้ง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
เอ่อผมจะขอถามผมมีไอ้รถเบนซ์รุ่นสองสามศูนย์ อี นะ
ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วสตาร์ทมันยากอ่ะ
สตาร์ทยาก
ครับ
สองร้อยสามสิบ อี ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าสองสามศูนย์ E ครับ
อ่าฮะ
สองสามศูนย์ E
สองสามศูนย์อี
รุ่นหนึ่ง
ผมต้องถามก่อนเป็น W เป็นเป็น
รุ่นหนึ่งสองสี่นะฮะ
ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ หรือ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ครับ
อ่า หนึ่งสองสี่ครับ
หนึ่งสองสี่
ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ ผม
ตัวเดิม
ครับ
ว่าอายุที่มันเยอะแล้วเนี่ยนะครับลองต้อง
อายุเยอะ
ต้องเช็คไอ้นี่ครับไอ้ตัว ชุดหัวฉีดข้างบนนะครับบางทีมันหมดอายุแล้ว ทั้งยวงเลย
หัวฉีดข้างบนเหรอ
ไอ้ชุดบนนะครับ มันก็จะสตาร์ทยาก
ชุดบน
นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ทำสตาร์ทยากเนี่ยคอยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
มันจะมีไอตัว
มันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าโมดูล
ใช่
ไอ้ตัวโมดูลนะครับโมดูลไฟฟ้าฮะที่มันเป็นสำหรับตัวปรับ
กล่องไฟ
ระบบจุดระเบิดเนี่ยที่อยู่ข้างๆด้านเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันเริ่มเสื่อม ถ้าเกิดมันเริ่มสตาร์ทยากเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะเริ่มเดี๋ยวมันจะสตาร์ทยากจนมันไม่ติดเลย
ใช่พ่อพ่อผมเพิ่งเปลี่ยนไปพ่อผมขับตัวนี้แหละ
นะครับ อ่า ถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันอาจจะเสีย มือสองอยู่ประมาณ สี่พัน นี่มือสองนะครับ
มัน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 อยู่ตรงไหนฮะ
มันจะอยู่ทางด้านถ้าเข้าไปมองเข้าไปหน้ารถนะครับยืนอยู่หน้ารถมันอยู่ทางด้านขวา
เขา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 เรียกอะไรนะ
อะไรครับ เขาเรียกโมดูลครับโมดูล
เขาเรียกตัวไหนนะ โมดูลนะ
ครับเขาเรียกโมดูล นะครับ
โมดูลต้องเปลี่ยนทั้งตัวเลยใช่ไหม
อ่าตัวโมดูลเนี่ยแต่ผมว่าคิดว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เสีย อาจจะมีการที่เขาเรียกว่า
เสื่อม
ลัดวงจร เขาจะต้องมีตัวน้ำยาตัวหนึ่งครับรีบไปทาน้ำยาก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันลงกาว กลับมาเดี๋ยวสตาร์ทได้เหมือนเดิม
ผมถามช่างช่างมันบอกรุ่นนี้สตาร์ทติดยาก
นะฮะมันไม่ใช่หรอกครับมันไม่สตาร์ทติดยากหรอกครับบางครั้งที่ผมบอกไงครับว่าไอ้ตัวนี้ก็เสียได้ไอ้ตัวที่เป็น
มันจะเก็บ อ๋อ
เขาไม่ได้ใช้เป็นลิ้นปีกผีเสื้อมันเป็นลูกชักขึ้นชักลงไอ้ตัวเนี้ยอายุเยอะๆก็เสีย
โม โมดูลตัวนี้ใช่ไหม โมดูลใช่ไหม
นะผม ใช่ครับไอ้ตัวที่มันเหมือนเขาเรียกคาร์บูเรเตอร์ไฟฟ้า ชุดหัวฉีดข้างบนละ เค เจ็ด นะครับตัวเนี้ย
เค เจ็ดใช่
นะตัวเนี้ย นะ
เรเตอร์
บางทีต้องล้างครับ เปิดยกฝามาหมดเลยนะครับต้องล้างข้างในให้เขาล้าง นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะสตาร์ทติดเอง
อ๋อต้องล้างใช่ไหมครับ
นะติดง่ายเอง นะฮะแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
อี ที่ผมเคยขับเนี่ยนะมันไม่ชึ่งเหมือนรถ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 ญี่ปุ่นนะ
ใช่ มันจะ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 บุม
มันต้องจึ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 ง มันต้องหมุนก่อนหกรอบครับเปล่าๆแล้วมันถึงจะติด
อ๋อมันต้องมันต้องถึงรอบมันถึงจะติดง่ายนะ
มันต้องหมุนอย่างน้อยหกรอบครับมันถึงจะติดครับ เพราะมันเป็น
โหแล้วถ้าแบตเตอรี่เก่าๆมันก็ไม่ติดเลยสิ
อ่าเพราะมันเก่าๆมากมันอาจจะเปลี่ยนจากหกรอบเป็นเก้ารอบแล้วมันถึงจะติดได้คือมันต้องอ่านเซ็นเซอร์อะไรเข้าไปคือมันมันเป็นตาแก่คนหนึ่งที่มันคุยกัน
แล้วไอ้สองสามศูนย์ อี นี่มันก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นเครื่องเหมือนกันครับ
คล้ายกัน
เอ็มหนึ่งศูนย์สอง
อ๋อ
ยังไงเนี่ยเครื่องตัวเนี้ย นะฮะคล้ายๆกันเหมือนกันครับเครื่องตัวเดียวกันเลย
อ๋อ อันนี้ก็เรียกช่างให้มาดูไอ้ตรงโมดูลนี่ใช่ไหมฮะแล้วแล้วถ้า
อ่า
ครับผม
ตัวโมดูลนี่จะไปซื้อของ
ถ้าซื้อของใหม่เป็นหมื่นครับ
ของใหม่หรือของใช้กันแน่ ของ second hand มีใช่ไหม
มีครับ
มีมีมี
พ่อผมเพิ่งซื้อไปหกพัน
ใช่ไหม
ไปซื้อที่ไหนครับ
ของมือสองใช่ไหม
ตอนนั้นพ่อดูในเน็ต
อ่ะ
อ๋อในเน็ตในเน็ต
ใช่
ในในเน็ตใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
นะฮะ
อ๋อ
ก็ต้องลองเช็คดูครับ
แล้วก็ ตอนนี้ให้ช่างมามาไอ้น้ำยาไอ้ไอ้คาร์บูเรเตอร์นี่ก่อนใช่ไหม
คือคาร์บูเรเตอร์ของเรานี่ทั้งหมดเนี่ยต้องเอารถไปอู่เลยครับ คือมันต้องล้างกันนะครับคือคนเราเข้าใจคิดว่ารถหัวฉีดไม่จำเป็นต้องล้างคาบิวเพราะมันไม่มีคาบิวไม่ใช่ครับมันต้องล้างชุด
ขอไปอู่ใช่ไหม มี
ทางเข้าอากาศครับ
อ๋อไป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 ที่อู่ต้องล้างไอ้ไอ้ไอ้คล้ายๆไอ้คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับต้องล้างครับ
หัวฉีดมีคาร์บูเรเตอร์เหรอครับ
อย่าอย่าอย่าไปเรียกว่าคาร์บูเรเตอร์ครับมันคือชุด throttle valve ครับคือชุดนำอากาศครับนะฮะรถหัวคาร์บูเรเตอร์ก็มีวาล์วเปิดปิดรถหัวฉีดก็มีวาล์วเปิดปิดอย่างนี้นะฮะนั่นแหละครับชุดเดียวกันมันต้องล้างครับไม่ล้างได้ยังไงครับ
อ๋อ อ๋อต้องล้าง อ๋อ
มันสกปรกอะฮะไอคนที่คิดว่ารถไม่มีคาร์บูเรเตอร์ไม่ต้องล้างนี่ควายนะครับยังไงก็ต้องล้างครับไอพวกช่างพวกนี้เลิกคบครับ
โอ้
นะฮะ
อ๋อ
คือมันต้องล้างเลยครับสองปีต้องล้าง
อ๋อขอบคุณมากครับต้องไปต้องไปที่อู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับต้องไปที่อู่เลยบอกว่าถอดล้างไอชุดที่ข้างบนเนี่ยครับไอที่มันเป็นมันเป็น
อ๋อไอ้ตรงที่คล้ายๆคล้ายๆออกมาจากคอยนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไอที่มันอยู่บน ที่อยู่บนกองอากาศนะครับพอเปิดกองอากาศมาก็จะมี ที่จะมีคล้ายๆลักษณะเหมือนคาบูอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋ออ๋อนั่นแหละเหมือนกับคาบู
เออตรงนั้นต้องล้างครับ
สมัยเก่าใช่ไหม อ๋อต้องล้างใช่ไหม
ล้างซะ อันที่สองมาก็คือเช็คไอ้ตัวโมดูล ว่าไอ้ตัวโมดูลเนี่ยลงกราวไหมถ้าไม่ลงกราวนะฮะหรือมามีมันมีลงกราวบ้างนะครับก็ต้องมาทาน้ำยาเพื่อที่จะไม่ให้มันลงกราว
อ๋อ
เออนะฮะ
อ๋อ
ลองเช็คดูครับแล้วเดี๋ยวอาจจะสตาร์ทดีขึ้น
ต้องไปอู่
นะครับ
อ๋อ
แต่ด้วยอายุของมันที่มันยืนยาวมาเดี๋ยวมันมีอีกหลายอย่างครับ ไอตัวที่ท่อทางหัวฉีดอีก
แต่ผมพ่อผมยังก็พ่อผมไอ้สตาร์ทยากไอ้กล่องหมดเนี่ยแหละ
ไอ้กล่องโมดูลเนี่ยใช่ไหมกล่องโมดูลเนี่ยส่วนใหญ่ตัวกล่องโมดูลทั้งนั้นนะแล้วจนมันเดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ติดเลย
ใช่
นะฮะ
คุยแป๊บแป๊บเวลาก็ไอ้นี่อีกแล้วครับ
อ่านะครับ เข้าใจแล้วนะครับคุณบุญเพ็งนะครับนะครับ
ครับ เข้าใจครับเข้าใจ
โอ
ครับ
ครับขอบคุณ
เคครับ
ผม
มากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมก็เคยนะฮะ สายปิ๊งเลยนะตัวโมดูลเนี่ย วันวันหนึ่งก็คืออยู่ดีมัน
พ่อใหม่
พังไปเลยอ่ะ
พ่อใหม่ไปดับเนี่ยไปใต้
เออฮะ
ไปดับที่นู่นต้องโทรสั่งขึ้นไปส่ง
เออนะฮะ
ครับผมแล้วก็เวลาก็
หมดแล้ว
ปุ๊บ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 
ครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรายการของเรานะครับ
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะครับในเวลานะครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับจนถึงเวลาสิบ
ถึงสิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ครับผมนะฮะสำหรับพรุ่งนี้ก็มีรายการ Big Boy นะครับก็ยังมีเป็นเรื่องของเกี่ยวกับรถรถลาลาและความสนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Auto Hour นะครับต้องขอลาไปก่อน
ก็ต้องขอขอบคุณ
นะครับสัปดาห์หน้าค่อยพบกันใหม่นะครับโอเคครับ
ใช่ครับขอบคุณแฟนรายการทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ